สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก แมนซิตี้เตรียมทำศึกหนักกับเรอัลมาดริดในตลาดซัมเมอร์นี้ เพราะวางยอสโก กวาดิโอเซนเตอร์แบ็กทีมชาติโครเอเชียเป็นเป้าหมายสูงสุดด้วยกันทั้งคู่แมนซิตี้และเรอัลมาดริดต่างวางตัวยอสโก กวาดิโอเซนเตอร์แบ็กทีมชาติโครเอเชียของอาร์เบไลป์ซิกเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งสำหรับการเสริมแนวรับในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ยอสโกสร้างชื่อขึ้นมาเรื่อยๆกับอาร์เบไลป์ซิกนับตั้งแต่ย้ายมาจากดินาโมซาเกร็บเมื่อปี 2021 และโชว์ผลงานได้โดดเด่นกับทีมชาติโครเอเชียในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่เป็นตัวหลักพาทีมไปจบสูงถึงอันดับ 3 จนได้รับความสนใจอย่างมากจากหลายสโมสรใหญ่ทั่วยุโรป ก่อนหน้านี้ก็ปรากฏข่าวว่ากวาดิโอเกือบได้ย้ายไปร่วมทีมกับเชลซีในช่วงสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ปีที่แล้ว แต่สุดท้ายแล้วสโมสรดังของกรุงลอนดอนไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับทางแอร์เบไลป์ซิกอย่างไรก็ตามเอเบไลซิกเชื่อว่าจะได้รับข้อเสนออีกไม่น้อยในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ จึงตั้งค่าตัวที่ต้องการเอาไว้ที่ 75 ล้านปอนด์ เพราะทางเอเบไลซิกมองว่าสโมสรอย่างแมนซิตี้และเรอัลมาดริดมีความสามารถทางการเงินที่จะจ่ายเงินก้อนโตนี้ได้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา คู่แข่งมีหนาวแมนซิตี้โดดร่วมวงล่าตัวปีกดาวรุ่งบาร์เซโลนาซัมเมอร์นี้ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรดังในศึก premierleague อังกฤษ ตกเป็นข่าวว่าพร้อมร่วมวงคว้าตัวอันซูฟาติแนวรุกของบาร์เซโลนาในตลาดซัมเมอร์นี้ ฟาติเข้าร่วมอะคาเดมี่ของมาลาเซียตั้งแต่อายุ 10 ขวบ และไต่เต้าขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้ก่อนเดบิวต์ด้วยวัยเพียง 16 ปีเมื่อปี 2019 แนวรุกชาวสเปนลงเล่นให้บาร์เซโลนาไปแล้ว 97 เกม โดยทำไป 26 ประตูกับ 9 แอสซิสต์ อย่างไรก็ตามแข้งวัย 20 ปี เจอปัญหาการบาดเจ็บหัวเข่าเล่นงานจนต้องพักยาวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2020 ถึงกันยายนปี 2021 ดูเหมือนว่าแนวรุกอย่างราฟินยา อุสมาน เดมเบเล่ และเฟอร์ราน ตอเรส เป็นตัวเลือกก่อนหน้าเขา ทำให้ฟาติเพิ่งได้ลงเป็นตัวจริง 10 จาก 25 นัดในลาลิก้าฤดูกาลนี้ อันซูฟาติยังมีสัญญาในถิ่นคัมป์นูจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 พร้อมออปชั่นในการขยายสัญญาได้อีก 2 ปี แต่อนาคตของเขากลับเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หลังจากที่บอรี่ฟาติคุณพ่อของเขายอมรับว่าอยากให้ลูกชายของเขาย้ายออกจากสโมสร เนื่องจากบาร์เซโลนายังคงต้องปรับปรุงสถานการณ์ทางการเงิน พวกเขาอาจตัดสินใจขายฟาติออกจากทีม โดยเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมเต็งหนึ่ง นอกจากนี้แล้วอาร์เซนอล เชลซี และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เฝ้าติดตามสถานการณ์ของนักเตะแบบไม่ห่าง กระนั้นตามรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าแมนซิตี้พร้อมร่วมวงล่าตัวชิงลายเซ็นของอันซูฟาติเช่นกันสำหรับอันซูฟาติมีรายงานเพิ่มเติมว่าสโมสรบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปน ได้ตั้งราคาขายอันซูฟาติดาวรุ่งฝีเท้าดีเป็นจำนวนเงินมหาศาลท่ามกลางข่าวความสนใจจาก 2 ทีมใน premierleague อย่างแมนซิตี้และแมนยูไนเต็ดโดยปัจจุบันฟาติไม่ได้เป็นนักเตะตัวหลักในทีมของชาบีเฮอร์นันเดสแม้ว่าตอนนี้ที่ก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่จะถูกคาดหมายให้เป็นตัวแทนของลีโอเนลเมสซี่ในอนาคตก็ตาม แต่เนื่องจากเจ้าตัวมักมีอาการบาดเจ็บรบกวนจึงทำให้ไม่ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ แต่ก็คาดว่าจะถูกทางต้นสังกัดตั้งราคาขายเอาไว้ที่ 90 ล้านปอนด์ โดยมีแมนซิตี้และแมนยูไนเต็ดที่กำลังให้ความสนใจ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาปีเตอร์คราวเผยชื่อแข้งแมนซิตี้ที่มีความคล้ายตำนานกองหน้าของลิเวอร์พูล ปีเตอร์คราวชื่นชมความสามารถของจูเลียน อัลวาเรสกองหน้าของแมนซิตี้และแสดงความเห็นว่าแข้งรายนี้กำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันกับตอนที่เขาอยู่ที่ลิเวอร์พูล ปีเตอร์คราวช์อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลตกเป็นตัวสำรองหลายต่อหลายครั้งในช่วงที่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์โดยเขาเป็นตัวเลือกรองจากเฟอร์นันโด ตอเรสหัวหอกชาวสเปนอย่างไรก็ตามปีเตอร์คราวเปิดเผยว่าเขาชื่นชมฝีเท้าของจูเลียน อัลวาเรสที่ได้รับโอกาสลงตัวจริงแทนเออร์ลิง ฮาแลนด์ที่บาดเจ็บและทำประตูได้ในเกมที่ช่วยแมนซิตี้ถล่มลิเวอร์พูล 4-1 โดยปีเตอร์คราวได้กล่าวกับ BT Sport เอาไว้ว่าผมชอบเขาในฐานะนักเตะนะมันน่าผิดหวังซึ่งผมเคยมีประสบการณ์ตอนเป็นตัวสำรองที่ลิเวอร์พูลให้กับตอเรสที่ดูเหมือนจะทำประตูได้ทุกครั้งเมื่อได้สัมผัสบอลคุณจะไม่มีทางแทนที่ฮาแลนด์ได้แต่คุณต้องพร้อมสำหรับทุกโอกาสที่ถูกเรียกร้องหรือลงเล่นเคียงข้างเขาจูเลียน อัลวาเรสมอบให้คุณมากกว่านั้นทักษะรอบด้านของเขาคือการสัมผัสบอลที่มากกว่ามากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เส้นทางที่พลิกผันของนาธานอาเก้จากขาประจำบนม้านั่งสำรองสู่ตัวหลักของแมนซิตี้นาธานอาเก้กองหลังทีมชาติฮอลแลนด์ของแมนซิตี้สโมสรดังแห่งศึก premierleague อังกฤษพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นในฤดูกาลนี้และเจ้าตัวกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมเป๊ปกัวเดลล่ากุนซือเรือใบสีฟ้าไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมากวาร์ดิโอล่ากล่าวว่าแมนซิตี้มักจะเล่นได้ไม่ดีนักหากไม่มีอาเก้ในสนามซึ่งถือว่าเป็นเรื่องพลิกผันพอสมควรหลังจากซัมเมอร์ที่ผ่านมาเซนเตอร์แบ็กชาวดัตช์วัย 28 ปีตกเป็นข่าวลืออย่างหนักว่าอาจจะอำลาทีมเอติฮัดสเตเดียมในปีแรกนาธานอาเก้ได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงใน premierleague แค่ 9 เกมและปีต่อมาได้ลงเป็นตัวจริง 10 เกมแต่ในฤดูกาลนี้อดีตแข้งบอร์นมัธลงเป็น 11 คนแรกให้กับแมนซิตี้ไปแล้วถึง 17 เกมเลยทีเดียวเดิมที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายของแมนซิตี้มีชูอัลกันเซโลยืนเป็นตัวหลักแต่ในช่วงหลังดาวเตะโปรตุเกสฟอร์มตกและไม่พอใจการตัดสินใจของกวาร์ดิโอลาซึ่งทำให้โดนปล่อยไปยังไบเยิร์นมิวนิกแบบยืมตัวและอาเก้ก็เข้ามายึดตำแหน่งอย่างถาวรกวาร์ดิโอลาอธิบายว่านักเตะแบบนาธานอาเก้นั้นยอดเยี่ยมมากเพราะตอนที่เขาไม่ได้ลงเล่นเขามักจะใจกว้างที่สุดและมีความมุ่งมั่นมากที่สุดเพื่อสโมสรและเมื่อคุณได้โอกาสลงในสนามคุณก็ไม่ต้องเสียใจเลยเพราะคุณเตรียมพร้อมแล้วในช่วงเวลานั้นที่คุณไม่ได้ลงเล่นคุณต้องเตรียมตัวไม่ต้องหาข้อแก้ตัวไม่บ่นเกี่ยวกับสถานการณ์อื่นนอกจากตัวคุณเองคุณกำลังฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาเรียนรู้ว่าทีมต้องการอะไรผู้จัดการทีมต้องการอะไรสิ่งที่คุณสามารถทำได้ดีกว่านี้ผมไม่ได้บอกว่าเมื่อเขาไม่ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอมันจะเป็นการทำลายเขาผมไม่ได้พูดแบบนั้นเลยเพราะต่อไปเมื่อคุณถูกขอให้ลงเล่นคุณต้องพร้อมและนั่นคือเหตุผลที่เขาสมควรได้ลงเล่นนาธานอาเก้เป็นกองหลังที่มีทักษะที่ยอดเยี่ยมและครองบอลได้เป็นอย่างดีซึ่งการมีเจ้าตัวอยู่ในสนามนั้นก็ทำให้แมนซิตี้มีสมดุลที่ดีขึ้นและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมปราการหลังชาวฮอลแลนด์ถึงได้ยึดตำแหน่งตัวจริงกวาร์ดิโอล่ากล่าวต่อว่าเขาครองบอลได้อย่างเป็นธรรมชาติและมันเป็นสิ่งสำคัญในการเติมเต็มทีมของเรายกตัวอย่างไบรตันและอาร์เซนอลพวกเขาใช้การขึ้นเกมจากแนวรับบ่อยมากซึ่งผู้เล่นที่อยู่ในแนวรับคือผู้เล่นที่สัมผัสบอลมากที่สุดถ้าคุณเล่นบอลยาวตลอดเวลาโดยมีเป้าหมายที่ศีรษะของกองหน้าพวกเขาจะเป็นผู้เล่นที่สัมผัสบอลมากที่สุดแต่ในกรณีของเรากองหลังตัวกลางและโรดี้คือจุดสำคัญและพวกเขาต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้และนั่นคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ นาธานอาเก้กองหลังชาวฮอลแลนด์กลายเป็นส่วนสำคัญของแนวทางการเล่นของแมนซิตี้ในพื้นที่แนวรับฝั่งซ้าย ซึ่งทำให้กวาร์ดิโอลายังคงให้ลูกทีมเล่นในแนวทางเดิมได้ แม้จะปล่อยกันเซโลออกจากสโมสรไปแล้วก็ตาม กวาร์ดิโอลากล่าวว่าเขาเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยม เขาเล่นลูกตั้งเตะได้อย่างเหลือเชื่อ และใส่ใจในสิ่งที่เราต้องการในกระบวนการของทีม เขาเก่งมากในการเล่นพื้นที่แคบๆ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเล่นได้อย่างต่อเนื่อง ผมคิดว่านี่คือการทำงานเป็นทีมเสมอ ผมไม่ได้อยู่คนเดียวที่นี่ ผมมีทีมงานเบื้องหลัง ผู้อำนวยการกีฬารวมถึงทุกๆคน ผมรักการทำงานเป็นทีม และเมื่อเห็นผู้เล่นที่นึกถึงทีมเป็นอันดับแรก ผมชอบทำงานกับผู้เล่นเหล่านี้อย่างมาก อย่าถามเลยว่าทำไม แต่ผมชอบมันจริงๆ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ